สวัสดีค่ะ พบกับปรารถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมมี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะมี่จะพาคุณไปพบกับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกกันเลยทีเดียว อยู่ที่แห่งนี้เลย ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของโรงยิมแห่งนี้นะคะชมกันเลย สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เพชรฆาตหน้าโยกรูปรอสุขภาพดีก็คนไทยที่มากความสามารถนอกเหนือจากการเป็นนักมวยยังเป็นทั้งนักแสดง
ครับ ครับ
และยังเป็นทั้งนักร้อง
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ว้าว
ฟิตเนสมีอันนี้เราก็เพิ่มอันนี้มาใหม่ไอปีหน้าผา
แล้วก็นักมวยที่มีชื่อเสียงถ้ามาณปัจจุบันที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่สามารถมีใครกันบ้างคะ
ก็ของผมรุ่นแรกๆก็จะมีพวกเจริญพรเนี่ยก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นแชมป์อ้อมน้อยมีศักดิ์สงครามแชมป์มวยรอบ 6-7 รอบแชมป์อ้อมน้อยด้วย
ว้าว สุขภาพดีแบบนี้นะคะ มีเคล็ดลับอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปชมในช่วงหน้านะคะ ว่าพี่สามารถเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงที่เราอุบอิบไว้เมื่อก่อนหน้านี้ ไปชมกันเลยค่ะ สักครู่เดียว เคยได้ยินว่าพี่สามารถเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน
ก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
ค่ะ
เพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนักก็จนมีเพื่อนเขาแนะนำให้เรามารู้จักตัวเนี้ยฮะ
อ๋อนี่ฉีกเลยดีโมเน่อ๋อฉีกเลย
ดีบูเน่เนี่ย ฮะอันเนี้ยเราก็กินฮะเราก็เริ่มลองกินดู
รู้สึกว่าความเสียวความเจ็บแป๊บๆหรือมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลานะคะ ก็คือหมดไป
ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยได้ยินละ
เห็นผลแบบว่าชัดเจนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่คะนานไหม
ผมว่า 2 อาทิตย์ขึ้นนะ
อยากมีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย จนไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ อยากมีสุขภาพดีต้องรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะ รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ อยากสุขภาพดี อยากไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อม กระดูกต่างๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณด้วยนะคะเพชรฆาตนายกขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ